ครัววารินสวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเข้าครัวกันนะคะ มาทำขนมมันเหลืองไส้กะทิกันค่ะ ให้ออกมาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ ก่อนอื่นเรานำมันเหลืองของเราค่ะ ไปปอกทำความสะอาดนะคะ แล้วก็นำมาหั่นนะคะ เพราะว่าเวลาบดเราจะได้บดง่ายค่ะ เราปล่อยให้มันของเราค่ะนึ่งไปเรื่อยๆจนสุกนะ เรามาทำในส่วนของไส้ก่อนเลย อันดับแรกค่ะ น้ำเปล่า แป้งข้าวเจ้าค่ะ แล้วก็คนๆนะคะนิดหน่อยค่ะ เพื่อให้แป้งกับน้ำมันละลายเข้ากัน จากนั้นเราก็เติมเกลือค่ะ เติมน้ำตาลค่ะ แล้วก็กะทิค่ะ ส่วนผสมทุกอย่างเดี๋ยวเราจะลงไว้ใต้คลิปให้ทุกคนอีกทีนะคะ หลังจากนั้นเราก็นำกะทิของเรานะคะ มาตั้งไฟค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆนะคะ เคี่ยวไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่ากะทิของเราจะข้นขึ้น ในส่วนนี้คือเราต้องคนบ่อยๆนะคะ ไม่งั้นกะทิของเราจะติดหม้อแล้วก็จะไหม้ได้ค่ะ คนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยค่ะ เนื้อกะทิที่ได้ก็จะออกมาลักษณะข้นๆแบบนี้เลย จากนั้นเราก็นำไส้ขนมที่ได้นะคะ มาตักใส่ถุงบีบไว้ค่ะ เวลาเราจะเอาไปบีบใส่ขนมนะคะ จะได้สะดวกค่ะ เรามาเตรียมต่อในส่วนของเนื้อขนมกันเลยค่ะ เรานำมันเหลืองนะคะ ที่นึ่งไว้ตั้งแต่ตอนต้นคลิปนะทุกคนมาบด วิธีสังเกตว่ามันสุกก็คือใช้ส้อมนะคะ จิ้มที่เนื้อมัน ถ้ามันจิ้มลง ถือว่าใช้ได้แล้วค่ะ ก็นำมาบดได้เลย จากนั้นเราก็นำมาบดค่ะ ไม่ต้องละเอียดมากก็ได้นะคะ เพราะเวลาเอาไปนึ่งอ่ะ เดี๋ยวมันสุก เดี๋ยวมันก็จะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันอยู่แล้ว มันที่บดก็ประมาณนี้ก็พอได้ค่ะ พอหยาบๆนะคะ จากนั้นเราก็เตรียมส่วนผสมอย่างอื่นเลยค่ะ น้ำตาลทราย เกลือค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ในส่วนของน้ำตาลจะเป็นน้ำตาลอ้อยหรือว่าเป็นน้ำตาลจากมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วแต่ทุกคนหาได้เลยค่ะ จากนั้นเราก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พอเนื้อขนมของเรานะคะ เริ่มเนียนเป็นเนื้อเดียวกัน เราก็มาใส่ส่วนผสมอย่างอื่นเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมัน ตามด้วยแป้งเท้าค่ะ จากนั้นก็คนๆทุกอย่างให้พอเข้ากันนะคะ ค่อยๆคนนะคะ เดี๋ยวแป้งมันจะฟุ้งกระจาย คลุกแป้งกับมันเข้ากันนิดหน่อยพอนะคะ แล้วเราก็มาเติมน้ำกะทิค่ะ กะทิเราค่อยๆใส่นะคะ ไม่ต้องใส่ทีเดียว แล้วก็ค่อยๆใส่กะทิที่เหลือลงไปค่ะ ให้หมดเลยนะคะ จากนั้นเราก็คนต่อไปค่ะ จนกว่าเนื้อขนมของเราจะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ทุกคนก็จะเริ่มปวดแขนนิดหน่อยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวก็จะเสร็จแล้วนะคะ คนไปเรื่อยๆเลยค่ะ พอส่วนผสมทุกอย่างเริ่มเนียนเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะคะ เราก็เตรียมไปเทใส่ถ้วยได้เลยค่ะ ก่อนที่เราจะเทแป้งขนมของเราลงนะคะ เราก็ทาถ้วยของเราด้วยน้ำมันพืชก่อนนะ เนื้อขนมจะไม่ติดถ้วยค่ะ พอทาน้ำมันเสร็จเราก็หยอดเนื้อขนมของเราลงในถ้วยเลยนะคะ อย่าเพิ่งหยอดจนเต็มถ้วยนะคะ เพราะว่าเราจะใส่ในส่วนของไส้ก่อน แล้วก็จะหยอดด้วยแป้งทับอีกรอบนึงค่ะ หยอดเสร็จแล้วก็นึ่งต่อไปประมาณอีก 5 นาทีนะคะ ทุกคนเพื่อให้เนื้อขนมมันเซตตัวแล้วเราก็จะมาใส่ไส้กัน จากนั้นเราก็มาใส่ไส้กันค่ะ อันนี้จะเป็นไส้กะทิที่เราทำไว้นะคะ เนื้อก็จะข้นๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเราเทใส่หัวบีบเราก็จะมาบีบใส่ถ้วยแบบนี้ มันก็จะสะดวกและง่ายในการทำด้วยค่ะ เราจะใส่มากใส่น้อยได้ตามใจเราเลยนะคะ แต่รสชาติของไส้ที่เราทำในครั้งนี้ก็จะออกหวานมันมาก ถ้าใครที่ไม่ชอบหวานมาก อย่าใส่เยอะนะคะ ใส่แบบพอดีพอดีค่ะ จากนั้นเราก็หยอดเนื้อขนมปิดท้ายอีกรอบนึงนะคะ หยอดเสร็จแล้วเราก็นึ่งต่อไปอีกประมาณ 20 นาทีนะคะทุกคนหรือว่าจนกว่าเนื้อขนมของเราจะสุกนะคะ เนื้อถ้ามันสุกแล้วมันก็จะออกสีเหลืองน่าทานมากเลยค่ะ20 นาทีผ่านไปแล้วนะคะ เนื้อขนมที่ได้ก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยค่ะ เหลืองสวยน่าทานมาก บอกเลยว่าทุกคนเนื้อหนึบหนับค่ะ ทานกับไส้ข้างในนะคะ ออกหวานมันเข้ากันพอดีเลยค่ะทุกคนค่ะ สูตรนี้นะคะ ขนมที่ได้จะประมาณ 30 ถ้วยค่ะทุกคน ใช้ไม้นะคะ แทะขนมออกจากถ้วยค่ะ แค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ เรามาดูกันค่ะไส้ข้างในว่าจะเป็นยังไงบ้าง ดูแค่เนื้อสัมผัสของแป้งข้างนอกก็นุ่มมากเลยค่ะ เหนียวหนึบหนับเลยค่ะ ไส้ข้างในเยอะมากเลยค่ะ บอกเลย หวานมันอร่อยเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ ทุกคนอย่าลืมไปทำทานกันนะคะ ก่อนที่จะจบคลิปขอฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ครัววารินด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสำหรับการรับชมคลิปแล้วเจอกันใหม่ค่ะ EP หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ